ครับมาดู พระสมเด็จองค์นี้กันนะครับเป็น พุทธศิลป์สุโขทัย มีลักษณะของ คราบปูนนะครับ บางท่านก็จะเรียกว่าคราบแป้ง ลองพิมพ์แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเป็นคราบปูน คราบปูนใหม่นะครับที่ก่อขึ้นมาเป็นสีขาวๆฟ้าๆเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ เป็นคราบปูนนะครับคราบปูนเปลือกหอยที่ดันออกมานะครับแล้วก็ในส่วนของที่เป็นจ้ำๆสี ดำๆสีน้ำตาลนะครับที่กระจายอยู่นั่นก็คือเป็นลักษณะของ คราบของน้ำมันตังอิ้วนะครับ พระตรงนี้เป็นลักษณะขององค์นี้เป็นพระแตกลาย นกปรอทนะครับการแตกลายนกปรอทเนี่ยก็คือจะเป็นลายลักษณะที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ลึกนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับจะขยายที่กล้องขยายให้ดู ก็ด้านหลังนี่จะเป็นหลังกาบไม้นะครับ ก็ ลักษณะของ หลังเนี่ยนะครับก็มีการปูดโปนที่เป็นลักษณะของการงอกเพิ่มเติมขึ้นมา จากเดิมนะครับ คือ แล้วก็ตรงร่องแรงต่างเนี่ยนะครับคราบน้ำว่านแรงต่างก็จะมีเยอะนะครับ เยอะตามซอกตามร่องและส่วนที่เป็นที่นูนเนี่ยนะครับก็จะใสนะครับก็จะสะอาดเพราะว่าโดนสัมผัสด้วยนะครับ แต่ข้างล่างเนี่ยแต่ข้างลึกตรงลึกเนี่ยไม่ได้โดนสัมผัส นี่รอยตัดนะครับ เดี๋ยวจะ ส่องให้ดูนะครับ จะส่องขยายให้ดูอีกรอบหนึ่งอีกทีหนึ่งตอนนี้เลยนะครับ ครับนี่คือภาพขยายนะครับเห็นไหมครับลักษณะของปูน ที่ก่อเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ มีการงอกนะครับงอกเพิ่มเติมเนี่ยเยอะเลยนะครับคือเราดูลักษณะของด้านหลังเป็นหลังกาบไม้เนี่ย เหมือนกับจงใจทำ พระ ที่เป็นลักษณะพระ ไม่ถึงยุคเป็นลักษณะของการทำหลังกาบไม้เอาใจ แต่ปรากฏว่านะครับพอเรามาขยายดูเนื้อเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยว่า เป็นเนื้อที่ มีลักษณะของ การ ก่อเกิด นะครับทับถมขึ้นมาอย่างเป็นธรรมชาติ นะครับ น้ำมันตังอิ้วนะครับอยู่ตามเนี่ยตามซอกตามอะไรต่างๆนี่ขยายมีหนาบ้างบางบ้างนะครับแล้วก็ปูนใหม่นะครับที่เป็น ลักษณะของแคลไซต์ปูนใหม่เนี่ยก็เกิดเป็น กระจายตัวนะครับแล้วก็เกิดต่อเนื่องกันไปในส่วนของรอยแยกนะครับมีการซ่อมตัวนะครับมีการซ่อมตัว ที่เห็นชัดเจนนะครับตามรอยแยกนะครับ ดูนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย นะครับนี่ก็คือลักษณะของ ความเก่าที่เป็นธรรมชาตินะครับไม่สามารถที่จะอบที่จะนึ่งให้เป็นแบบนี้ได้นะครับต้องผ่านการเวลาเท่านั้นนะครับ ถ้าเราดูผิวเผินเฉพาะในส่วนขององค์พระด้วยตาเปล่าหรือกล้องไม่ขยายเนี่ยเราก็จะดูลักษณะแบบไม่ค่อยสวยใช่ไหมครับไม่ค่อยดูดีไม่โดนตาแต่พอเรามาขยายเนี่ยก็จะเป็นเราก็จะเห็นความเก่านะครับการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติที่ชัดเจนมากๆนะครับ นี่ก็คือตรงพระพักตร์นะครับนี่พระพักตร์ อันนี้คือพระอุระนะครับตรงหน้าอกนะครับ มีการแยกการซ่อมตัวนะครับขยาย อะไรต่างๆที่ชัดเจนมาก เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ตรงนี้จะมี เศษพระกำแพงด้วยนะครับคือมีแต่ไม่เยอะจนเกินไป อันนี้ก็จะเป็นมวลสารพวกอินทรีย์วัตถุนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงตามซอก ตรงลึกเนี่ยนะครับจะเป็นคราบน้ำว่านตกตะกอนลงไป นะครับการตกตะกอนจะอยู่ ส่วนลึกนะครับ นะฮะ เนี่ย เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับ ครับก็มาดูด้านหลังเลยนะครับนี่คือลักษณะของด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยจะมีความคือเป็นลักษณะของ รอยกาบไม้นะครับก็จะตรงนี้มีความลึกอันนี้ ขอบตรงนี้จะสูงขึ้นมานูนขึ้นมาสูงกว่ากันเยอะนะครับกับร่องลึกตรงนี้ นะครับคราบน้ำว่านแรงต่างของน้ำมันตังอิ้วนะครับก็จะตกตะกอนลงไป นะครับในส่วนของ พื้นที่ที่แตกนะครับ ก็จะมีการซ่อมตัวเห็นไหมครับมีการซ่อมตัวอย่างเป็นธรรมชาติที่ผ่านกาลเวลามาเป็นระยะเวลายาวนานนะครับแล้วก็มีความแกร่งในตัวเห็นไหมครับเนี่ยมีความแกร่งในตัวด้วยนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของปูนเปลือกหอยนะครับ ซึ่งปูนเปลือกหอยนะครับบางทีเราก็สามารถที่จะใช้น้ำยา ทดสอบได้นะครับเป็นน้ำส้มสายชู 5% เราก็ลองหยอดดูนะครับถ้าขึ้นฟองใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นปูนเปลือกหอยนะครับแต่ถ้าไม่ขึ้นฟองก็จะเป็นเรซินเป็นพลาสติกไปนะเดี๋ยวผมก็จะทำการทดสอบให้ดูนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ครับก็จะลองหยอดน้ำยา เป็น น้ำส้มสายชู 5% ลงไปดูนะครับจะดูลักษณะของฟองนะครับ ได้ไหมเดี๋ยวนะ มองไม่เห็น นะครับ ถ้าเป็นปูนซีเมนต์หรือพลาสติกเนี่ยฟองนี้จะไม่ขึ้นนะครับ จะไม่ขึ้น แต่ถ้าฟองลักษณะนี้ก็เป็นลักษณะของการทำปฏิกิริยา ระหว่าง ปูนเปลือกหอยนะครับ กับ น้ำส้มสายชู 5% นะครับ ก็ เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่จะได้พิสูจน์ เนี่ยนะครับ นะครับนี่ความเป็นธรรมชาติอันนี้ด้านหลังนะครับเดี๋ยวขอจะให้ชมด้านข้างนะครับเดี๋ยวจะให้ชมด้านข้างตอนนี้เลย ตอนนี้ขอบข้างนะครับนี่ขอบข้างแหละ ขอบข้างนะครับ ขอบข้าง เห็นไหมครับธรรมชาตินะ ตรงนี้จะกร่อนนะฮะก็ พอแตกร่อนเนี่ยนะครับผิวข้างในนี่จะขาวเลยนะครับพระสมเด็จเนี่ย จะขาวเนี่ยเห็นไหมครับแตก นะครับ ก็ เอาไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยว อาจจะ มีเวลานะครับก็จะนำมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ